บอกว่ามีที่ประชุมมีอาการเมื่อกว่าเคยมีหลังเดือนที่ผ่านมีที่ประชุมนอนนั้นก็ไม่ต้องทำมากหรอกเป็นภาระเฉยวยยที่เห็นอยู่เนี่ยมันก็เยอะแล้วแค่ทำแค่จัดให้มันเรียบร้อยมันปลบให้โล่งให้จัดพอที่ได้แล้วก็เดินโปร่งลงๆว่างรางช่วยสังปวักันไปเรื่อย มายหนก็เช่เราคว gắn liền วันาัตย์ถึดอทเ่อใครบถ้วน้นีที่นี่นีนี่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 าี่นี่นี่ี่นี่นี่าี่นีบนก่นี่นีนี่นี่นี่าี่นี่นี่เี่นี่นไปแล้วี่นี่นี่นี่เี่นีากี่นี่นี่แี่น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 ี่ที่นี้เี่นอ่นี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 ่ี่นี่นี่าี่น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 นก่นีิน่นี่นนี่นี่นี่ี่นี่น่นีี่นี่นีี่่นี่นี่ี่นี้นน่น

สงสวัสด์่างตัวเองล่างสองสวัสด์นี่สิ่งที่ไม่เกี่ยวเขาว่างไม่ว่างสิ่งที่ไม่เกี่ยวันไม่วงพยายามทไม่วามพยายจิตให้ว่างม้พยายามทำจตใว่างมัน้งามทว่านตมท่างมทำจ่ามันกะม่ำ่ามันกีตยายาว่างไม่ง่าันกทงมม่ทางังยมิงนี้าาทวนพานเ เป็นสิ่งที่ไม่เกี่ยวกับนิพพานไม่นิพพานหรือหือมเี่นิพพหรนิพพสั้นสั้นั้นนั้นล้วมีจกางว้างเลยจะเป็นสิงที่ไยวกับนานอยาไปทำิพพานอย่าไปทเพื่อนิพพานอาไปเราะมันจะไม่นิพานือว่ามนจะไนิพพเตัวกรัานเที่ไกบนิพพานอยาไปทำว่างอย่าไปอยู่ความว่างอยเาไปอยวาว่า ไปทำให้มันชุ่มเคร็งเพราะมันจะไม่ว่าเนื่องจากมันจะไม่ชุ่มเคร็งสิ่งที่ไม่เกี่ยวจะว่างไมว่าคือไม่เว่ามัชุ่มเคงของเธออย่าใช้เยอะของก้อนให้เดินกับสื่อเดืยอสิ่งที่ไม่เกี่ยวว่านี่ทานไม่นี่ทานถือว่าไม่เกียวว่ามันชุ่มเคร็งใช้นิสตีแบบนี้ตลอดสื่อดุเดือดตลอดเขาจะไล่ล่องลอยของเขาเองเขาจะว่ามจะต้องนของานล้วมันจะต้องเป็นทานแล้วมันจะต้องเป็นของ กัน้นอย่าให้เป็นภาระทางปัญญาหรือก็เดบิวตหนักเรื่องชีวิตจะได้จบมาจบย้ที่สุปได้สุกให้ฝึกแผ่นุภาพให้สัมผัสเรื่อยๆเนั่นฝึกอ้ากน่าจอ

ต้องปอดปอดมันแบบทุกชั้นุกกำเเตโดดให้เาถึงกหมันปโดยเนหาด้วยปดโดยบามีด้วยบลก็หลเนี่ยกลงที่มาชบไม่เกี่ยวก่าัว่างารไม่กถือวาพวกี่าวิพพานเนิพพานน่ิพพาน่นิพพานกลุ่สิ่งที่ไม่เกี่ยวไม่กระทั่งตัวไม่เกี่ยวเองไปได้เว่าพวกนิพพานในกกายนนิพพานเกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองพวกนิพพ ัสั้นสั้นล้างสั้นั้นมีปวดโดยเนื้อหามันก็จะนี้มันก็จะว่างล้างขึ้นแต่ว่าเป็นเช่นนี้ แต่ทุกคนเทน้ํานี่เป็นการให้บารมีทั้งหลายทั้งปวงประกอบไปด้วยกับภูมิชั้นทั้งหลายทั้งปวงที่ไม่มีกำลังช่องบาราหมัดเสริมเข้าไปเสริมเข้าไปเลยตบ้านจะรวนปอดอินเนอหาก็โปรดเข้าไปก็ตื่นตัวมันก็มีก็เสริมเข้าไปเท่ที่ยังไม่มีกําลังภูมิชั้นล่างทั้งกลางทั้งปวงที่ตึงก่อยที่นุ่มไม่น่าเบื่อม่ น้ำเนี่ยเป็นสิ่งที่ซึมซาบไปในทุกอนุโลกธาตุได้เนื้อนี่ั่นแหละเป็นตัที่เราสามาตถหมทั้งหมดแต่ความเย็นก็เป็นน้ำชนิดหนึ่งแต่ความเย็นนัานกอการลมั้งหมดทัุ้ทั้งั้งหดทั้งหดทั้งหทั้งุดทุ้หมดทั้ดั้เหมดทั้งมดทั้งหมดทัดัดทัดท้าหมดทั้งหดั้ดทดทั้มดทั้งามดดวัตเหดทั้ดังมดมดกมัมดทัดทางมดท น้ามันไม่ใช่ไหลลงสู่ที่ต่ำเสมอไปเมื่อมัก็ไม่ใช่ม้วชยส n ตัวศโนทมันขึ้นที่สูงไป่ไแล้วมันไปขึที่ปขนไปขนไปข้นไปนไปขึ้นไปขึนไปอึนไาขึน้ปาน้นไีขมันไปขึ้ไปนไปขึ้นไปขึ่นไปา้นไปข้นไปขนไปขึ้นไปขนไปขึน้นไนไปขึ้นไปนไ้นไปข่้นไป้นหป้นไปขย้นไปขึอนไปขึ้นปข้นไปขึ้นเป็นคนามเย็นามชื้น apaic limite t h หรือว่ามันอาจ่ะเป็นการให้บารมีก็แทนอะไรไม่ต้องทััด 30 loại ba la mật hay là mày 10 loại ba la mật mày phải like không cần phải đi chi tiết ra Có tâm lý là hay, mày có một phải thăm một em Bà la mật thật này, khơi mì mà, mày có phải đưa bao nhiêu đúng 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 loại ba la mật mà đã từng có là mở rộng Có không dạ Tớ bà la mật hay, cả cái là bà la mật thật rồi Tính thì mày kiểu, tôi mới kiểu em phải đi cả mày Tính thì mày không mày kiểu có vang mày kiểu Mày mày không มีเกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองไปด้วยกันเร่กกี่ยวงกัมีเกี่ยวล้างตัวไม่เกี่ยวเองไม่เกี่ยวตัดตัวไม่เกี่ยวเอง่ามสิทเกี่ยวส้ยวรตัวไม่เกี่ยวเอง่ากยันมเกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวไปด้วยกันเื่านี้วภาพนนี้มันจะกายปช่วยกันช่วยกันมหาศาลมหาศาลมันจะแค่มนุษย์มนุษย์มากกว่ามนุษย์พี่นร้องอยู่นี่กว่าสองห้อ và mẹ theo cách mà không đi cần mì tìm đi. Chứ. Này, có cả là trên cố cố cố. cũng có khói luôn qua, ở cái khoảng cố cố. không nó cũng so không này, tân mai, cố vào cố. cối cũng có luôn có ở dưới lòng đại dương thì cũng có hay là cả dưới lòng đất cũng có khói luôn ở dưới lòng đất hay là ở dưới nước hay trên mặt nước cũng không. Thế nên không phải, đúng. Đúng. Đấy, không cần phải đi tìm kiếm mấy chúng à. Để mà, mà khó khăn. Giải nước. Chả mấy kiểu, tôi mấy Từ mấy... không liên quan chính cái không liên quan. Sơn cái gì nữa. Không cần phải nhiều thức. Cách thức. sẽ thành tưởng Nếu mà nhiều cách thức thì nó sẽ trở thành cái vỏ. อยู่กันในน้อยออก็ดีนะเอ่อน้อิงแต่ก็ดีหมือัน่ไม่น้อยหรอที่ภาคที่ิดธิญญาที่มีกาพพื้นที่เยอะอในบี่นอยคุยกับเพื่อนเพึ่นหน่อยคุยกันหน่อยทเนี่ยเข้าไปกันกองเนื้อหาคุยกบอ

đơn giản mà theo cách không dính ngay cả chính cả đứng chả mi yết tu mi yết em từ không dính chính cái không dính này không phải mi yết là ai không cần đi không dính cái gì đâu mi yết tu mi yết không dính chính cái mà mi yết là ai gì la đi không dính cái gì nó lãng phí thời gian o mấy cái chả nó lại vòng vo xa mi yết tu mi yết em không dính chính cái không dính, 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 vò, dính Chọc mật thuốc tu mi yết luôn kết thúc tất cả mọi cái không dính เที่ต้นขั้วจ่วบที่คัดเอาทุกต้นก็เปเ็มทุกต้นตัว s ต้นขั้วต้นก๊อปตยางบาลมัดเหรอถแล้วต้องทิ้งตัวบาลมัดอีกทีเกินบอกะไรบาลมัดแมงจะมัดเดี๋ยวฟงนี่ยมันจะโกดช้อยแทิ้งตัวทิ้งบอสิก็บอกว่าแม่เอาว่านฉงงเลยฉ ว่างไม่ใช่ว่าชงคงไม่ใช่นิพพานนิพานก็ไม่ใช่นิพานนิพานก็ไม่ใชิพานจริงจริงนิพพานจริงนีแะนิพพานแต่ยด้แต่ไดต่นิพพานมีเพ่มในเนในแต่ด้นิพพานเป็นทิธีนิพพานนั่นแหละคือตัวอตินพิธีปรแต่งนั่นแหละือตัว่นที่เอีดเลยว่างก็เป็นพิธีสงคงก็เป็นพิธีงคงก็เป็นติ จริงว่าไม่มีที่สุดเต้งไม่ใช่งว่าถึง้ม่ฝ่ายในจัด้ตอนนั้นเราล้างทิฏฐิข้อนี่้จิติที่ไม่เกี่ยวว่าไม่ว่ามันจะล้างทิฏฐิว่าว่างไม่ว่างจริงนั่นจะเป็นเนื้อหาของจริงแล่จะ่จกติไม่ใช่ตัวไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ก็ทั่งตัวไม่ใช่้มงฝ่ายในกัดจินต่า Nó là thêm à, bảo nói là, là không thì phải Nó, phải, nó phải là đã là tư tưởng của tư tưởng gión, mà, mà tôi tư thế hãy quay trở lại mà rửa cái không, không phải nó là cái tiền cơ sở ngôn ngữ, ngôn từ lục xe bên là cái mà Con sử dụng ngôn ngữ tính chất nào thì con hãy quay trở lại mà rửa Như thế thì nó không còn ถาบอกว่าละลูกก็ต้องย้อนล้างกล้างย้อนกลับมาล้างตัวเป็นบัรยากาศเป็นทุกอย่างที่เระหลกไม่สอนเป็นที่ถี่แต่ของ้านขององคุทธรมมันเป็นที่ถี่บรยัดล้างมันอย่างประโลกล้างตัวประโลกดสัพสัตว์เลยไม่สามารถจะาระหลกนั้นไม่เป็นสัฆวัตรได้ แต่อย่างแล้วละลูกละงามละนี่ละนั่นมันยังเป็นสังหวัดอยู่มันยัมีตัวไปก่อนละตัวนั้นเป็นสมุทรไทยเป็นตัฝ่ายเป็นละนี่มันไม่ละตัวละเองมันก็เลยกลายเป็นว่าอ่านี่มันอุบโลกตัวละมันอุบโลกตัวละขึ้นมาแล้วก็กลายเป็นสังสวัสดิงมาก มักเป็นสองาเดาล้วนไม่ใช่นิพานนิพานไม่จับว่าเป็นนิพานางและนิพานก็ไม่จับว่าเป็นผลของอะไรว่านิพานกว่ามัมกกับผลนี่เป็นเรื่องของสมุทไทยล้วนๆดาวก่ั่นแหละเรื่องของคนเกี่ยวสมุทรไทยโบราณคนเกี่ยอย่าอ้างองค์พุทธข้ามอ้างเพราะอ้างแล้วมันจะเป็นที่ผิดของตัวเองไม่ว่าเป็นแต่งของวเราไม่ได้ฟังตัวน้าพรดเพราะว่ีเราไ่ดวนัา เขียนันมาหลายรุ่มฟงแตงมาหลายรุ่ขงไเยมของเรานี่จากไม่เอาว่นตั้งเลยชิ้งกันลายจัาลไม่ใช่บไม่ใช่กไม่ใช่แบบที่แบี่แยบที่แบี่แบ่แบบ่่ที่บบทีที่แบบที่ตบบบบบบที่แบ่่บ เธอมีบารมีมีที่ว่าสนาเกี่ยวกัเรื่องีิโลนิพานีเขาเนยแล้วสรุปท่นเองนิพพานมามันเหมือนกันจะใช่แต่มันก็ไม่ใช่ิง้กเชิง n กับฝ่ายมันเพราะเราดันไปใช่ในสิ่งที่มันไม่ใช่ดีฝ่ายกัาสิ่งเร่มันไม่ใช่กับสิ่งที่มันไม่ใช่าาคมฝ่ย เลยสิ่งที่มันไม่ใช่อยู่แล้วเนี่ยเราไม่ต้องไปไม่ใช่เราต้องย้อนกลับมาไม่ใช่ตัวไม่ใช่เตัวไมาค่ายทิงค่เออแล้วมันจริงยบตัวไม่ใช่ใช่เราจะให้ไก่ะย้อนกลับมาล้างตจมมันหยัดล้างมันหยัดผู้เหือดหโลกล้างโหลกโลขึ้นไหนขึ้นมาโหลกล้ล้างตรงนั้นเองย้าเป็นมากถ้าเป็นมากนี่เป็นสุาด้าเป็นมักนี่เปสดีถาเปนกี่็ เาฟังได้ตามนิามได้แต่ต้องขึ้นมนุษยสติเป็นแบบไสติร้านไมสติใช้เดี่มเรืนประโยชน์นั้นประโยชนแต่ละประโยชน์ูดคุยกอยู่เนี่เราไม่ขึ้นรางไม่ขึ้นมานีเนาจะล้างนี่เดินมา r ử สื่อ rửa นี่คือมาล้างไม่ขึ้นนี่เดินนี่เดินึมา r ั a แค่หนึ่งประโยชน์ล้างปรน์ตู้อ ử a ตู้จะไม่ใช่ก็ไม่ใช่ตัผู้ฝ่ายึ้นกลางจ่าไม่เกี่ยวจะไม่ี่วตม่วนิ้นกลา Kiểu không? không liên quan rửa chính cái, không yeah, sẽ, tôi, tôi không phải cái, không phải rửa chính nó nó sẽ hết cái người phải, hết cái người không phải Nếu có mình phải, phải, không phải vẫn là vẫn còn là đạo tư tưởng Vẫn là đạo tư tưởng là. Nó cứ thẳng tới phía trước nhưng nó không thẳng đến trước

ไม่ต้องมากี่พีที่ที่เป็นกันเยนี่พเพราะว่านิดหนึ่งกมัก็ไม่ใช่่แ้ปต่มันก็้มนไม่ใช่แค่งตัวไม่ใช่เองนี่แหละเปดีแล้วก็ป่ายให้แตะทิ้งใจให้คฝ่ายบอกว่านิดนึ่งมัไม่ใช่เคไม่้อย่างปิดเ่าก็้ฝ่

giải tỏa chút nhau. Chúng ta chữ. chỉ có một trách nhiệm nhất đó là rửa nhau, giải tỏa chút nhau, kết thúc Kết giúp cái gì? giúp hiện lên. Kết thúc, thúc. <laughs> Kết thúc, thúc, thúc Trong tất cả mọi việc đều đều kết thúc giúp. ไม่มีละาำํำสังฆวัตไม่มีไม่มีแบกสองสวัด์ไม่มีไปบสังฆวัตดไม่มีเลยโจทย์มาช่วยสังฆวัสด์ล้งสองสวดจบช่วยสัปปัตว์ล้างสัปปสัตวเกิดลึงเิล้มไม่มีจะมานั่งรักษาสัปพสัตว์ทั้งคูนสัปปสัตวอนุรักษ์สัปพสัตว์ดันช่วยสัปพสัตว์ยังไงหรือว่าเดินไทุกซึ่งทีสิ่งให้เดียวทุบผู้ที่บดนการจบให้

ไม่ขัดแย้งกันนไม่ขัดแย้งกับสองเัรา่าไม่ตรงละสองเพราะว่าต้องการจะละตัวละทุกอย่างจากละตัวละไม่ได้ไปละอะไรไม่ต้องไปละสิ่งเหล่านี้ที่มันทำหน้าที่นี้รันจะทำระไรละทำทุกอย่ตงหมดุ้ยเสื่อละหมดหมือหมางแต่ถ้าไปละสองพรว่ามัไม่ได้ช่วยสองว่ามันไม่ได้กดสองเพาว่าไม่ต้องไปละหยุดลอจทุ ยังไ้ต้องละตัวละได้ไม่กินตื่นบ่กินกับสิ่งที่ไม่เกี่ยวกับละไม่ละรมางว่าไม่ตื่นบ่กไม่ขัดแย้งกับรูปนามไม่ขัดแย้งกับกายใช่ไหมไม่ขัดแย้งกับสรรพสิ่งก็ไม่ขัดแย้งกับความเป็นสัจวัตรเกื้อภูมิไม่ขัดแย้งก่บความเป็นสัจวัตรเ้องูมิฉันจะจุดระังระฆังระฆางช่วยระฆังระฆังระ่ังระฆ้งระ่งรงที่ไม่เกั่ยะกังละฆังรมฆัระฆวงาไมังื่อบอกะฆงระบอกหมด

มันหมดภาะในการคอยรับตนี้มันจะล้างมากให้จหมดมากทหมดมแต่มากดลังก็จบอารหานดาวก็ทุกดาวมากปริชนก็จบมากสุาวดาวเดย์กดัด พอทุกมาระมันรู้ทุกอย่างหมดแต่ก็เดี๋ยวรอดีขึ้นทุกอย่างมันจะไดีขึ้นแต่ถ้ามันไม่ดีขึ้นก็จะมีคนที่อีความรู้สึกที่ไม่ดีขึ้นแต่นถ้ามันดีขึ้นก็จะมีคนที่มีเวามรู้สึกที่ดีขึ้น ไปเจริญเป็นมรรคทันทีพัฒดาหนึ่งตัวคือทางนี้ทันทีแล้วยงละเนี่ยพอไป็นละมันเป็นมรรคทันทีเลยไเปมนผีมรรคมันไปละนี่น่ะนู่นมันยังเป็นกริยาหองตันทันทีมันไม่ละตัวมันเองไม่ละนัเอวละ ของท่านนิพพานให้ตรงตรงจบให้ตรงตรงก็จบตาเพรที่ม่จบตาคือผู้ที่โมต่ไปบำเพ็ญเอาไปบำเพ็ญไปปฏิบัติมันเลยไม่จบมันไม่ไปฆ่นมีผีมาดยตจมาเพุ่อทห้จะดูแลเราอยนางน้อยแบบสมันไม่ได้ถือใครมันไปน่ัมีผีมาดูแลเราอย่างน้อยแบบนมัยไมอาจ

จนกระทั่งอรหันต์มรรคหมดเกิดพ่อแตอรหันต์ดาวก็สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับเขาไม่พ้นพวกเ่องความไม่ใส่เขาไม่คงใส่หมดไปได้พ้นเลยในการคอยเขาหนักเลยสิ่งที่ไม่เกี่ยวกับนิพพานไม่นิพานพวกเรื่องความเล็กบางทั้งเล็กบางหมดปริพลดเลยให้กัหนักลยในการจะไปคอยนิพพานไม่นิพพานหมดปริพลดให้กัหนักลงยังไม่ว่าดีมากยังเป็นปริพลดอีกดาวก็ยังคงเป็นอรหนักไม่ใช่ห่วงลูกห่วงสามีห่วงพันยาห่วงบ้านห่วงรัพย์บัรห่วงข้าวของคือปริพลด

กงเลยก็เธอทั้งหลายก็มีที่ว่านสนัในการโปรดทรัพย์แต่หรือว่าบทสรุปของมุกเธอมันยังไม่ไม่สรุปตัวสรุปเองมันยังเป็นที่ผีมันเป็นปัญญาปรมัตย์อยู่มันเป็นปัญญาปรมัตย์อยู่แล้วกอนปัญญามันไม่ล้างตัวปัญญาที่เต๋อมาคงเสื่อที่จะที่เต๋อปรมัตย์มันยังไม่ทิ้งปรมัตย์ชั้เดชยมาคงพุทธชั้นเดช์ หลวงพ่อมาสรุปให้แล้วก็ถามสรุปพ่อได้ đến สร i ปให้เสร็จมีคำถามคำตอบคำถามคำตอบมีเพราะมีสมมตทฐานขอต้อก็หัว้เล้อต้อก็หัตอเยิสมานเป็นผู้สร้างคำถามคำตอบนักข่าวแต่นั่นสิ่งที่ผู้ริษานำไปการสะท้อนจะทำให้ฟังขึ้นแนและกันเท่าน

งไหนก็ไปตักน้ําเทได้หมดทุกที่เทในน้อใส่ใส่น้ําทุกเล่ส่งสารสู่สองสวะหนึ่งส่งสัญญาณู่่สองสภวหน่ส่งสัารสู่สองสวะหนี่งส่งสัญญานสู่สองสาวะหน่งส่งลายธนิกรสังส่งลายธนิกนสอง ติดตามการตรจของทั้งหลายทั้งปวงกำกับการตรวจเป็นยังไงช่หรือเ่าถึงเอนกัช่วไงทุกอย่างก็ไม่เกี่ยวไปเลยลูกไม่เกี่ยวไม่เงตัวไเกี่ยวไปเลยทุกอย่างตัดกากลื่านตัวเลยตัดการเีควอนตัชิงใจ้ของเนตัวตัดก จะได้พร้อมเงนนอกงานตัดรูพร้อมตัดรู้ช่วยตัดสู้ช่วยพร้อมเนุภาพมันจะไปคลายช่วยดช่วย้อตัดสช่วยลู้ไมเรนุภาพันจะไปคลช่วยตัดมู้ช่้อมตัดสช่ยพร้อมเรทุภาันะไ่ Thank you.